สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังและพี่น้องชาวไทยทุกๆคนครับ ผมในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่อเมริกาก็อยากจะส่งกำลังใจ และ support ให้กับ นักศึกษาที่กล้าหาญรวมทั้งประชาชน จาก ทั่วประเทศนะครับ นักวิชาการนักการเมืองต่างๆที่ ได้มีการร่วมประชุมวันที่ สิบเก้า นะครับ ด้วยความกล้าหาญความผมจะว่าเรียกว่าความสนุกสนานดูบรรยากาศดีมากครับ เพื่อที่จะ ให้ได้มาซึ่ง รัฐธรรมนูญชุดประชาชนของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องขอแสดงความจริงใจนะครับเพราะว่า เราก็อยู่กันมานานแล้วนะครับโดยเฉพาะคนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยบางคนก็อยู่กันมา ค่อนอายุคนก็อาศัยคงต้องอาศัยความซื่อสัตย์และความจริงใจซึ่งกันและกัน โดยที่ความเห็นของผมเนี่ยเป็นความเห็นของตัวเองและไม่เกี่ยวกับ นักการเมืองคนใดหรือกลุ่ม กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งบางกลุ่มก็อาจจะเห็นกับผม มีความเห็นที่เหมือนกันนะครับก็คือเราอยากจะได้มาซึ่งประชาธิปไตยด้วยแท้จริงของประชาชนนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมเล็กๆก็ได้ ผ่านช่วง สิบสี่ ตุลาอะไรกันมาต่างๆนะครับ ช่วงนั้นก็ทหารก็มีบทบาทมาตลอดนะครับแล้วก็ ทำให้ประชาธิปไตยของเราเนี่ยเรียกว่า ถอยหลังไปมากนะครับยิ่งในปัจจุบันนี้นะฮะ คนรุ่นใหม่เขาก็เห็นว่ามันไม่มันจะเกิดไม่ได้แล้วในยุคเขานะครับซึ่งเป็นยุคที่พูดง่ายๆยุคอินเทอร์เน็ต ข้อมูลสื่อสารต่างๆมีการเรียนรู้มีการรับกันอย่างง่ายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในโรงเรียนอย่างเดียวแต่ข้างนอกเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ โดยเป็นระบบข้อมูลที่แชร์กันก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยหรือต่างประเทศเพราะฉะนั้นเด็กรุ่นใหม่และรุ่นเราเนี่ยนะครับถ้าเผื่อสนใจเราจะได้ข้อมูลหลากหลายมากเลยนะครับแต่เราก็ต้องใช้ความสามารถของเราเนี่ย ในการพิจารณาเพราะมันก็มีข้อมูลที่ไม่จริงมันก็เยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่ธรรมศาสตร์นักศึกษาธรรมศาสตร์ รวมทั้ง มัธยมจากหลายๆแห่งนะครับแต่ ที่เรียกว่าเราเห็นกัน ชัดๆก็คือธรรมศาสตร์นี่เป็นเหมือนกับจุดรวมการต่อสู้ เผด็จการมาเป็นเวลานานตั้งแต่สมัยท่านปรีดีจอมพลปนะครับนานมากแล้วนะครับซึ่งสำหรับผม เราก็เรียกว่าให้ความ เคารพธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นสถาบันที่ เงินภาษีของเรานะครับได้ได้ใช้รวมทั้งมหาวิทยาลัยอื่นด้วยนะครับ ที่เราได้จ่ายภาษีนะฮะให้ให้ให้มีธรรมศาสตร์เกิดขึ้นแล้วก็แน่นอนครับ เราไม่ผิดหวังกับนักศึกษา หลายๆกลุ่มในอดีตและในปัจจุบันซึ่งก็มีการพัฒนาโดยใช้วิธีสันติ นะครับมีการเล่นงิ้วมีการ ม็อบหลายๆอย่างแฟลชม็อบอะไรหลายอย่างนะครับซึ่งก็มีหลายกลุ่มไม่ใช่ธรรมศาสตร์กลุ่มเดียวนะครับที่เห็น ต่างจังหวัดก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเขา มีความ จริงใจมีความต้องการโดยเฉพาะช่วงโควิดซึ่ง จะเห็นแล้วนะฮะว่าโควิดนี้ทำให้ ระบบต่างๆทั่วประเทศทั่วโลกนะครับ เรียกว่า มีการ ชี้ข้อผิดพลาดของระบบปัจจุบันนะครับแต่แน่นอนครับคนที่ร่ำรวยเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหามากมีเหมือนกันแต่ไม่เยอะนะครับ แต่ประชาชนรากหญ้าเนี่ย จะได้ผลกระทบ ผลกระทบมากเลยนะครับเพราะว่า บ้านเราอย่างผมอยู่อเมริกาเนี่ยก็จะมีเงินมาช่วยพอสมควรประมาณก็แล้วแต่นะฮะอาจจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญซึ่งเมืองไทยเทียบไปแล้วก็น้อยมากอาจจะอ้างว่าเมืองไทยมีเงินน้อยแต่จริงๆแล้วมันก็เป็น ความจำเป็นที่รัฐบาลต้องออกมาช่วยมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็มีปัญหาหลายๆด้านรวมทั้งปัญหาหนี้สินแล้วก็ปัญหา การเมืองซึ่งเขาก็ไม่ได้มาจากระบบประชาธิปไตยและก็มีการผูกขาดทางการเมือง ฝ่ายค้านก็โดนแกล้งนะครับ โดนยุบพรรคไปอย่างพรรค อนาคตใหม่ก็โดนยุบยุบพรรคไปโดย ใช้เหตุผลที่เรียกว่ามันฟังแล้วดูไม่ขึ้นแล้วก็ไม่เหตุผลไม่สมควรนะครับก็เป็นการเรียกว่าใช้อำนาจในทางที่ไม่ถูกต้องเพื่อ แต่ก็บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญเขาต้องทำอย่างนี้แต่จริงๆแล้ว ระบบเขาเรียก authoritarian หรือระบบ ที่มีกลุ่มน้อยที่คุมประเทศทั้งหมดนะฮะเขาจะใช้บอกว่ากฎเนี่ยเป็นกฎรัฐธรรมนูญแต่เขาจะใช้กฎที่ไม่ถูกต้องหรือที่ไม่ชอบธรรมเนี่ยเพื่อไปบังเพื่อไปบอกว่าเนี่ย เป็นกฎหมายที่ถูกต้องแต่เขาจะใช้ สิ่งที่ไม่ถูกต้องเช่นห้ามคนประชุมอะไรต่างๆนะฮะปิดสถานที่ปิดสนามหลวงปิดธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นของประชาชนถูกไหมครับประชาชนต้องการอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากประชาชนต้องการเรียกร้องประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแต่ อธิการบดีของธรรมศาสตร์ ไม่ทราบเป็นเจ้าของหรือไงฮะห้ามไม่ให้เข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการแกลั่งแกล้งตลอดเวลาเพื่อไม่ให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นแต่ก็หยุดประชาชนไม่ได้นะครับ อย่างที่เห็นกันผมคิดว่ามันจะมากขึ้นเรื่อยๆจำนวนประชาชน หลากหลายนะครับไม่ใช่นักศึกษาผมว่าประชาชนส่วนมากก็เห็นด้วยนะครับผู้ที่มีการศึกษาเพราะว่าเราเนี่ยมัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแต่มีกลุ่มเล็กกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเหมือนกันกับประเทศอเมริกาตอนนี้หรือประเทศต่างๆหลายหลายประเทศซึ่งมีกลุ่มคนจำนวนนิดเดียวกลุ่มที่มีอำนาจเงินและอำนาจ ยังไงอำนาจเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่คุมประเทศอยู่นะครับอย่างอเมริกาก็เหมือนกันตอนนี้ก็ที่เห็นก็มีการประท้วงกันมากมายเลยเพราะว่าโควิดด้วยแล้วการปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองซึ่งผูกขาดโดยสองพรรคนะครับอันนี้ก็พูดง่ายๆนะครับและผมก็เห็นทุกข้อที่อย่างนี้ครับ ที่ นักศึกษาได้เสนอไปแล้ว โดยเฉพาะที่สำคัญคือห้ามข่มขู่ประชาชนในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่ไปอุ้มเขาแล้วหายไปเลย ไปค้นที่บ้านเขาไปยึดของเขา อันนี้มันผิดกฎแน่นอน เพราะว่าเป็นทรัพย์สินของเขานะฮะเขาไม่ได้มียาเสพติดหรืออะไรถูกไหมครับ ไม่ได้มี ปืน ผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆ ยาเสพติดนะฮะ แต่ไปค้นบ้านเขายังไงได้ยังไง อันนี้ไม่ถูกต้อง ผมว่าตำรวจจะต้องโดน จะต้องรับผิดชอบนะครับ ซึ่งทำตัวเป็นเครื่องมือของเผด็จการเนี่ยมัน มันมัน ที่ดีก็คือทุกอย่างได้มีการเปิดโปงในโซเชียลมีเดียทุกคนเห็นหมดว่าอะไรเกิดขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นก็คนก็จะหูตาสว่างก็ต้องขอบคุณโซเชียลมีเดีย ยุค Facebook นะฮะยุคยุค YouTube นี่มากเลยทำให้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจากหลายๆประเทศอย่างอียิปต์ก็ใช้ Facebook เปลี่ยนแปลงได้ แล้วตอนนี้เบลารุสก็มีปัญหาเหมือนกันก็ต้องการจะขับไล่ เผด็จการนะฮะ ออกไปแต่เผด็จการนี่ก็ไป ไปหารัสเซียเพื่อจะให้มาช่วยแต่ประชาชนเนี่ยก็มีการ ชุมชนและเดินกระบวนที่น่ารักมากผู้หญิงจะแต่งตัวสวยๆออกมานะฮะแต่ก็ตำรวจก็ไปจับเขานะครับตอนนี้ทั่วโลกก็มองอยู่ที่เบลารุสเหมือนกันแล้วก็เมืองไทยด้วยฟิลิปปินส์ก็แย่กับเราเพราะว่าพรรคฝ่ายค้านนี่โดนติดคุกไปก็เยอะนะฮะคดีที่แบบว่า คือพูดง่ายๆคือ ใช้ความความเท็จจริงเนี่ยความเท็จเนี่ย เพื่อไปจับเขาเข้าคุกซึ่ง เผด็จการหรือว่า authoritarian เนี่ยฮะ dictatorship เนี่ยจะใช้พวกนี้ส่วนมากว่าเนี่ย corruption ต้องเข้าคุกเหมือนเหมือนกับที่ลูลูของบราซิลก็เหมือนกันนะฮะ โดยใช้คดีผู้หญิงบ้างอะไรบ้างนะฮะแบบมันไม่เข้าท่าเลยก็คนคนประชาชนก็รู้มันเป็น มันเป็น อะไรล่ะการเมืองทางนั้นนะฮะมันไม่ใช่แบบว่าของจริงนะครับอันนี้เมืองไทยเราก็เห็นเห็นมาตลอดแล้วก็อย่าไปหลงเชื่อเผด็จการที่ออกมาผมผมว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันมันไม่จริงนะแล้วเป็นการเรียกว่า อย่าไปเชื่อเขาพูดง่ายๆก็เป็นการเรียกว่า หลอกให้เรากลัวนะฮะแล้วจับติดคุกซึ่งก็จริงนะฮะจับติดคุกนี่ก็จริง ก็ก็ก็เป็นความเสี่ยงซึ่งนักศึกษาของเราก็ผมว่าช่วงนี้ก็คงไม่กลัวแล้วนะฮะติดคุกแรงต่างเพราะติดกันกันแล้วแล้วก็ก็มีคน support เยอะเพราะว่ามันก็เป็นทางต่อสู้ที่เรียกว่าเสรีเรียกว่าใช้ความ สันติภาพนะฮะเราจะไม่ใช้อาวุธเพราะว่าใช้อาวุธเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเราก็อยู่จะไปเล่นเกมของทหารทหารที่ผมว่าทหารที่ ชอบเผด็จการนะฮะทหารดีก็มีเยอะตำรวจดีก็มีเยอะนะฮะแต่ตอนนี้โดนครอบงำอยู่อาจจะอาจจะกลัวเพราะว่าถ้าเกิดไม่ทำอาจจะโดนย้ายอะไรต่างๆเนี่ยครับก็ก็ก็เป็นสาเหตุหลายอย่างแต่ผมว่าอยากจะให้พี่น้องข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยมาจอยกับ นักศึกษาประชาชนนะครับ ฝ่ายค้านก็มีไม่ใช่ว่ามีคนอยู่เบื้องหลังแต่ผมว่านักศึกษาทำทำของตัวเองแต่มีกลุ่มอื่นซึ่งเห็นด้วยแล้วก็มาจอยด้วยเพราะว่ามันเป็น จุดประสงค์เดียวของประชาชนทั้งชาติผมว่านะเขาต้องต้องการให้ประเทศชาติเนี่ยสงบสุขไม่มีการ ขัดแย้งกันซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ อันนี้ผมจะไม่กลับไปอดีตถึงสมัยทักษิณอะไรต่างๆเพราะว่ามันมันผ่านไปได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นมิติใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มเริ่มกันใหม่ให้ให้มันเรียกว่า ให้ เวลาเนี้ยของนักศึกษาของเขาเนี่ยให้เป็น เวลาสุดท้ายที่จะไม่มีเผด็จการแล้วนะครับ เพราะว่ามันมัน หนึ่งมันล้าสมัยสองมันทำสร้างความเสียหายต่างๆ สร้างความขัดแย้งนะฮะช่วงแรกอาจจะดีเพราะว่าโดนกด ฝ่ายตรงข้ามที่ประชาชนที่มีความคิดไม่เห็นด้วยก็จะโดนกดโดนติดคุกอะไรต่างๆนะฮะแต่พอเวลาผ่านไปมันก็เป็นอย่างนี้ที่เห็นเห็นนะครับ ก็ขอขอบคุณนักศึกษาประชาชนแล้วก็อย่าอย่าหยุดนะครับ ถ้าเผื่อ ผมว่าถ้าเผื่อจำเป็นก็อาจจะมีเรียกว่า general strike คือ strike กันทั่วประเทศนะ คือ shut down ทั้งประเทศอาจจะเลือกวันวันศุกร์วันเสาร์อะไรก็แล้วแต่แต่ก็นัดกันก็ใช้เวลานั้นไป ไปเรียกว่าไปอะไรล่ะ ไป อยู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ไม่ไม่ทำงานสักวันก็เขาเรียกว่า general general strike ซึ่ง ยุโรป อย่าง อเมริกาก็เคยมีฝรั่งเศสก็เคยมีในอดีตนะครับ ก็เป็น เขาทำกันเป็นหลาย ๆ วันนะฮะ นะครับ ก็ก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องเครื่องมืออันหนึ่งที่จะใช้ในในในอนาคตนะฮะถ้าเผื่อจำเป็นจะต้องมาใช้นะครับ แน่นอนครับที่สำคัญก็คือเราต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีการปฏิรูปปฏิรูปหลายหลายหลายๆเรียกว่าจะใช้คำว่า สถาสถาบันก็ได้หลาย ๆ สถาบันนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อให้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ ซึ่ง เมื่อสมัยที่ปฏิวัติ นานมาแล้วก็ เป็น เรียกว่าเป็นทฤษฎีที่ที่เหมือนกันนะฮะทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย ซึ่งก็ไม่ได้เป็นการ ไปสร้างปัญหาอะไร โดยเฉพาะที่สำคัญคือต้องปฏิรูปทหารนะครับ เพราะว่า เรามีปัญหากับทหารมาตลอดนะครับ แล้วก็ตำรวจด้วยนะครับ รวมทั้งระบบศาลระบบภาษี ระบบการศึกษาก็ยังล้าหลังมาก เป็นระบบเรียกว่า top down คือ ครูเนี่ย control มาตลอด แล้วพวกหนังสือต่างๆตามมาต่างๆ ผมว่าน่าจะมีการใช้ระบบออนไลน์กันมากขึ้นนะครับ มีการให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นไม่ใช่ให้ให้ท่องจำกากบาทอย่างเดียวไม่ work นะฮะแล้วให้ ต้องเป็นการศึกษาที่ ตั้งโจทย์จะช่วยนักเรียน จะทำไงให้นักเรียนเนี่ยทุกคนเนี่ยซึ่งมีความ สนใจมีความสามารถแตกต่างกันเนี่ยได้สำเร็จในสิ่งที่เขาต้องการนะครับ จะเป็นระบบที่เปิดแล้วก็ กับหัวเรียกว่ากับหัวกับหางนะครับ โดยเน้นที่ ไม่ใช่เน้นจากสมัยปัจจุบันสมัยอดีตก็คือเน้นจากกระทรวงออกแรงต่างมานะจากข้างบนมา top down แต่ตอนนี้จะเรียกว่าจากข้างล่างขึ้นไป เพื่อนักเรียนนะเพราะนั้นก็จะต้องมีการ อบรมอะไรใหม่ๆ แล้วก็อาจารย์ที่จะทำหน้าที่เป็นลักษณะว่าเหมือนกับโค้ชนะฮะไม่ใช่ว่ายืนอยู่หน้าชั้นแล้วก็ ให้อะไรอย่างเดียว แล้วก็นักเรียนก็จดจดแล้วก็ไปสอบนะฮะต้องทำตามที่ครูบอกทุกอย่างเลยเนี่ยแต่จะเป็นการเป็นการให้เด็กเนี่ยได้ออกความคิดเห็นต่างๆนะฮะที่หลากหลายหลากหลายมันก็จะดีฮะเพราะว่า บางทีทุกอย่างในโลกนี้มันมันมันดูได้หลายอย่างใช่ไหมครับ และแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันก็ต้องเข้าใจด้วย และแต่ละคนก็มีความสามารถไม่เหมือนกันนะฮะถ้าเผื่อออกมาเป็นระบบที่แคบแล้วเหมือนกันหมดเนี่ยนักเรียนเยอะๆก็ไม่สามารถที่จะเขาอาจจะไม่ happy แล้วก็ทำให้มีผลกับอนาคตของเขาต่อไป โดยที่ ระบบการศึกษาไม่ได้ตอบรับความต้องการของเขานะครับ อะไรต่างๆนะครับ อย่างนี้ก็เอา แค่นี้ก่อนครับ ยังไงก็สนับสนุนนักศึกษาประชาชนเต็มที่ครับ ให้ต่อสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็ขอให้ ใช้ความสันติแล้วก็ แน่นอนครับเราต้องมีความสำเร็จแน่ๆนะครับ ผมว่าช่วงนี้ มี ทั้งหลายกลุ่มมากเลยกลุ่มศิลปิน กลุ่มดาราก็มาร่วมเพราะเขาคิดว่าเนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ประเทศเราควรจะมีได้แล้ว แล้วก็ ผมคิดว่า ซึ่งตอนนี้อย่างอย่าง ฮ่องกงก็มีการประท้วงนะฮะมาท้วงมาก่อนหน้าเรา แต่ผมคิดผมคิดว่าเมืองไทยอาจจะเป็นตัวอย่างนะฮะที่ดีมากเลยให้ชาวโลกได้เห็นว่าเนี่ย เรามีปัญหาหลาย ๆ หลาย ๆ กลุ่มเนี่ยมามาช้านานแต่เราสามารถที่จะหาทางสันติเนี่ยโดยใช้รัฐธรรมนูญเป็นกฎระเบียบ ที่ทุกคนเคารพเนี่ยอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวการเมืองอะไรต่างๆเนี่ยจะทำให้ประเทศเนี่ยเดินตามไปได้สวย เราจะเป็นลักษณะประเทศที่เหมือนกับอังกฤษหรือญี่ปุ่นนะครับทำนองนั้นนะครับ ซึ่งเขาก็อยู่มาได้แบบสันติมานานแล้ว แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรมากนะครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ